อันนี้คือต่อหัวเสือที่ผมไปเอาออกจากชุมชนนะครับ ทุกท่าน จำเป็นต้องเอาออกนะครับผมเพราะว่าอยู่ต่ำมากเลยอยู่ชายคาเลยนะครับ อย่างที่เห็นในคลิปที่ลงไปเมื่อวานนะครับผม ก็อันตรายอยู่นะครับ เพราะว่ามีพืชผักสวนครัวอยู่ข้างล่าง แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะครับ เด็กเยอะแยะเลยนะครับผมแล้วก็คนเฒ่าคนแก่ละแวกนั้นนะเยอะนะครับ พอเดินผ่านไปเนี่ยมันอันตรายนะครับผม ก็อยู่ ถ้าคนสูงๆก็เอื้อมไปอีกหน่อยก็เกือบอะนะครับผมประมาณนั้น ก็ใช้ม้านั่งประมาณสัก 5-6 ขั้นเองนะครับผม ขึ้นไปอุดด้วยน้ำมันเบนซินให้มันสลบนะครับ วันนี้เลยมาถ่ายข้างในให้ดูนะครับ มาแกะนะครับ ออกบินไปหมดแล้วครับผม พอสักพักนึงเนี่ยขึ้นไต่ตามต้นไม้เต็มเลยนะครับ แล้วก็ตอนเช้าก็บิน มูเมียหน่อยหนึ่งแล้วก็ออกไปนะครับ ก็ไม่ตายนะผมก็จะมีส่วนมากจะว่าไม่ตายเลยก็เดี๋ยวจะว่าอย่างวันนี้นะครับ มันก็มีประมาณสักประมาณ10ตัวได้อยู่นะครับ ที่เห็นนะครับผมที่ว่ามันสลบจัดเลยนะครับ แต่ส่วนน้อยนะครับผมดีกว่าเราไปเผามันอะไรเงี้ย แต่ถ้าพูดถึงมันอันตรายนะครับผมบางที่ก็เผาทิ้งนะครับ เพราะว่า มีข่าวหลายๆเคสนะครับผมที่ทำร้ายคนจนเสียชีวิตก็มีบาดเจ็บก็มีอะไรเงี้ยนะครับ ก็อย่าไว้ใจนะครับผมของวันนี้ไม่ได้อยู่ในบ้านนะครับ แต่ถ้าที่น้องๆเขาเลี้ยงกันก็อันนั้นอีกประเด็นหนึ่งเขาเลี้ยงกันห่างๆบ้านนะครับ มีวิธีป้องกันอะไรของเขานะครับผม ผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องต่อนะครับ ก็ดูน้องๆมั่งต้อมมั่งอะไรมั่งที่น้องๆ FC แนะนำมามั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมการอุดต่อสลบนะครับ ก็ขอบคุณก็เหมือนครูนะครับผม เรื่องต่อเนี่ย ผมก็เผากันแบบชาวบ้านเลยล่ะนะครับ กลางวันนะครับ มีโดนกันบ้างนะครับ ผมบางทีก็กลางคืนอะไรเงี้ยนะ ก็ไม่เห็นน้องๆต้อมบ้างใครบ้างอะไรเงี้ย ก็การอุดสำลีให้สลบมันก็ง่ายนะครับผมก็ขอบคุณก็เหมือนครูนะฮะ แต่เรื่องผึ้งเราก็โอเคอยู่ <laughs> อันเนี้ยนะครับ แต่เรื่องต่อเนี่ยไม่เป็นเลยนะครับ ต้องยอมรับนะครับผมน้องๆเขาเก่งนะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามชมคลิปผมตลอดนะครับ อันนี้ผมก็เขี่ยออกนะผมไปเขี่ยทิ้งในป่านะไอตัวที่เดินเดินเนี่ยนะครับผม ส่วนตัวโยกไปโยกมานี้ เป็นตัวหนอนนะครับ ปกติก็ ต่อก็จะกินสารพัดนะครับผมก็เห็นอยู่นะครับปลาย่างถ้าใครตากไว้เนี่ยโอ้โหถ้ามีต่อหัวเสือนะ ไปจกมาหมดนะครับผมเนื้อปลาย่างอะไรเงี้ยนะครับ เอามาป้อนอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนขาวๆนั่นก็เป็นที่ฟักเหมือนผึ้งแหละนะครับผมฟักไปไล่ถอดไปหยอดไปเรื่อยนะครับรังมันเล็กมันเลยน้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นรังใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นวงเบ้อเร่อเลย มันก็จะดูเยอะอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องจำเป็นต้องออกขอบคุณทุกท่านอีกครั้ง สวัสดีครับผม